สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้นะครับ วันนี้อยู่ที่สวนสมเด็จศรีสะเกษนะครับ เราจะมาดูน้องลำดวนครับ วันนี้เราจะมาดูน้องลำดวน บรรยากาศเย็นนะครับ ไม่ร้อนนะครับ วันนี้เนาะไม่ร้อน
คุณก็ไปบ้านเขา
เราไม่ไปแล้วครับ เรามาจาก ระยองเนาะเรามาดูน้องลำดวนจ๊ะเอ๋นี่ครับน้องหมูเด้ง หมูเด้งใส่เสื้อแดงครับวันนี้หมูเด้งใส่เสื้อแดง นี่สวนสมเด็จนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้โอ้ปลาตัวใหญ่มากครับ เพื่อนๆปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ที่ไหนครับ สวนสมเด็จหันมาบอกเลยดิสวนสมเด็จที่ไหนจังหวัดอะไร
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้น้องหมูเด้งน้องหมูเด้งจะมาดูน้องลำดวนครับ
เห็นชัดเจน
นี่ครับ สวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษนะครับเนาะเป็นป่าไม้ร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากเลยร่มรื่นร่มรื่นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยจะมาดูน้องลำดวนกันครับวันนี้ ว่าจะน่ารักเหมือนน้องหมูเด้งไหมน่ารักอยู่แล้วถ้าโอ้ยเพื่อนๆครับ หนาวมากเลยนะเนี่ยลมเย็นมากเลย หนาวครับ ดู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 เดินกอดอกมาเนี่ยหนาวไม่หนาว หนาวครับ บรรยากาศดีครับลมยื่นลมลื่นลมลื่นสวนสมเด็จศรีสะเกษนะครับเสียงธรรมชาตินกร้องนกการ้อง มันเป็น <coughs> สวนสัตว์ครับสวนสัตว์เนาะแต่ต้องเดินเดิน นี่ป่าลำดวนทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนะ
รูปน้องไหมครับ
ป่าลำดวนเนาะ
นู่นมีรูปน้องด้วยนู่นอยู่ไกลมาก
เป็นป่าดงลำดวนครับ ป่าดงลำดวน ต้นไม้นี่มีชื่อหมดเนาะเป็นต้นอะไรอะต้นเขลงอะไม้ยืนต้น
ดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้เราจะมาดูน้องลำดวนครับ
น้องลำดวนคือ
ฮิปโปโปเตมัส
อ๋อจะพามาดูน้องลำดวน
ครับ
โอ้นี่อะไรครับเพื่อนๆ มีโปสเตอร์ด้วยเนาะ โปสเตอร์โปสการ์ด น้องลำดวน นี่น้องลำดวน
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้น้องลำดวนหรือน้องหมูเด้ง น้องลำดวนครับ หมูเด้งขี้เล่น มีของมาขายด้วยนะครับเนาะ นี่ ร่มเย็นมากเลยครับร่มรื่นร่มเย็นสวย อันนี้ดอกลำดวนต้นลำดวนทั้งนั้นเลยเนาะ
มีภาพอีกแล้ว
หืม
นู่นมีภาพอีกแล้ว
อันนี้น้องหมูเด้งนะเนี่ยเสื้อแดงน้องหมูเด้งนะครับ จะมาหาน้องลำดวนวันนี้ ครับเราเจอรูป น้องลำดวนอีกแล้วเนาะเป็นโปสเตอร์ใบใหญ่เลยนะครับ กระแสกำลังดังนะครับ มาจากหมูเด้งเนาะน้องหมูเด้ง เอามีลอตเตอรี่ด้วย นี่ครับ โปสเตอร์น้องลำดวนเนาะ นู่นหมูเด้งอยู่ข้างหน้านะครับเสื้อแดง น้องหมูเด้ง ดูอะไรครับ ดูน้ำกับปลา เอ้ยนะครับ มันเป็นสวนสัตว์เนาะมันเป็น สวนสมเด็จ มันเป็นสวนสัตว์อยู่ข้างในเนาะ อันนี้ก็ป่า
แล้วก็มีป่า
มีป่า มีป่า มันก็จะเป็น สวนดงลำดวนนะครับบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศคือ ทั้งวันไม่ร้อนนะสวยสวยสวย
ไปครับเข้าไปดู
นี่ครับ เป็นสวนสัตว์เนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ พาเข้าไปดูข้างใน
พ่อบอกคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้
นี่น้องเราไอ้น้องอะไร น้องหมูเด้งเสื้อแดง ถือหญ้าไปแล้วครับสองกำ นี่ตั้งใจมาแล้วครับ ตั้งใจมาแล้ว ต้องดู อันนี้อะไรครับนกอะไรนี่อันนี้นกอะไร
นกอะไรวะ นก
นกอะไรครับ นกว่า
ว้าว
นกว่าเขาไป
นกว่า เอาย่างไหม
นี่ครับ นี่อันนี้เพื่อนน้องก้าวเนาะเพื่อนน้องก้าว โอ้เพื่อนเยอะมาก
เอาย่างไหม
กวกกวก อย่าไปให้มันหมดนะ
อ้าว มีสองอันนี่หว่า
เออสองอัน มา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  อันนี้กวางนะครับ กวางกวาง กวางครับเพื่อนๆกวาง
ลองสกิดชิมดู
กวางมันกินหญ้าไหม
กวางมันกิน
หมับหมับหมับปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ นี่ครับวันนี้ พา เด็กน้อยเสื้อแดง เสียงอะไร จะมาดูน้องลำดวนนะครับเนาะ น้องลำดวน
เฮ้ยมีรูปด้วยนี่ไงน้อง
นี่เดี๋ยวค่อยมาถ่าย นี่ครับ น้องลำดวน ฮึบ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  เห็นไหมน้องหมูเด้ง
แซม
มันบ่แมนบ่แมนนี่ตัวใหญ่
เริ่มเลย มันหมูเด้งนะ
นี่ครับ น้องลำดวนเป็นที่แน่นอน <laughs> มันเข้ากับป่า สมเด็จดงลำดวนเนาะ ตัวเล็กๆก็สวยเนาะสวย ตัวเล็กก็เหมือนเด็กอ่อนก็เหมือนเด็กอ่อน
แป๊บเดียวเหมือนหมูเด้งเลย ใครบอกว่าน้องลำดวนไม่เหมือนหมูเด้ง
นี่วันนี้มาเจอน้องลำดวนแล้วเนาะ เอาแล้วครับลงน้ำแล้ว ตามกระแสครับตามกระแสโซเชียลเนาะ
หมูเด้ง
ตามกระแสโซเชียล
ไปน้อง
สักหน่อยได้มาถึงศรีสะเกษแล้วเนาะก็เลยมาดูน้องลำดวน
น้องเล่นน้ำแล้ว
น้องลำดวน น้องเล่นน้ำแล้ว
น้องวุ้นน้ำลำดวน
อันนี้แม่มันตัวใหญ่มากเลย มาถึงแล้วครับ นี่น้องลำดวนเล่นน้ำ ตื่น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 
ลำดวนนึกว่าหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
นี่ลำดวน
น้องลำดวนนี่หมูเด้งอยู่นี่หมูเด้งเสื้อแดงนี่หมูเด้ง อันเนี้ยหมูเด้งแน่ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะ เอาหมูเด้งกระดิกหูย นี่ก็หมูเด้งหมูเด้ง ง่ายคนเยอะแล้วครับคนเยอะแล้ว นี่หมูเด้งเสื้อแดงอยู่นี่ครับ หมูเด้ง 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 โอเคครับ น้องลำดวนก็ลงน้ำไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่เด็กๆอยากมาให้เห็นน้องลำดวน แช่น้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว แช่น้ำไปแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย